เอาเดี๋ยวเราเราทวนกันหน่อย ลืมอยู่แล้วล่ะโดยเฉพาะลิ้นชักด้วยถ้าแบบ ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ทำบ่อยๆเนี่ย ตอนเนี้ยอาจารย์ถามก่อนว่าใครที่พอพอจะจำได้มั้งลองพูดมาก็ได้ไม่เป็นไรถ้าผิดถูกก็เดี๋ยวก็บอกได้ ถ้าถ้าผิดก็ห้าที เนี่ยถ้าผิดก็ห้าที
อะไรมีสามวะลบสามอะไรอย่างอะ
อ่า ช่วยช่วยกันคิดก่อนคือจะได้รู้ด้วยไงว่าเราจำได้มากน้อยแค่ไหน คือเดี๋ยวเราจะทำตัวเนี้ยให้เหมือนตัวนี้ พอเราได้ไม้แบบเนี่ยลิ้นชักตัวนี้จะแบ่งเป็นสาม วิธีคิดคิดยังไง วิธีแบ่งอ่ะแบ่ง
หารสามเลย
ช่วยช่วยกันคิด
มันจะมีแจกด้วยเท่าไหร่ไม่ลืม
ผิดไม่เป็นไร ผิดก็แค่โดนตีไม่การตีไม่เจ็บหรอก
มีระยะห่างระยะห่าง
เฮ้ย
เพราะอันดับแรกเลยเราจะแบ่งเป็นสามเพราะนั้นสามบานสามใบเนี่ยด้านชักเนี่ยมันต้องเท่ากันหมด อันนี้คือจุดสำคัญ แต่ถ้าลิ้นชักแบบตัวใครตัวมัน ไอ้นี่เล็กบ้างใหญ่บ้างนี่เล็กบ้างอันนั้นเขาเรียกว่าทำงานไม่เป็น เพราะฉะนั้นทำไม่เป็นเนี่ยคือสามชิ้นเนี่ยต้องเท่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีวิธีคิดไง โอ้โหต้องต้องพอจำได้มั้งแหละ อันดับแรกนี่ คือคือ
เดี๋ยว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 
จำไม่ได้ค่ะ
ฮะยอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายพี่ออสเลย
แน่น่ะแน่น่ะทำตั้งเยอะแน่ทำตั้งหกใบอ่ะ
เดี๋ยวโดนตีเลยเนี่ยน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันถ่ายเขาเดี๋ยวกัน
ลืม ไอ้ที่พี่เล่นยังเขียนเลยว่าระยะเผื่ออะไรนี่รู้
ได้ได้ได้
อันดับแรกเดี๋ยวกันให้ก่อน เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะต้องทำลิ้นชักเนี่ยบนสุดกับล่างสุดไปถึงแค่ตรงไหน อ่ะเนี่ยลองชี้ดูนะมันยาวแค่ไหน เพราะเราเราทำลิ้นชักหน้าลิ้นชักมาถึงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวมันจะติดพื้นเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมก็คือต้องมีช่องว่างเนี่ยระหว่างพื้น เรา วิธีคิดครั้งแรกเลยเราต้องรู้ว่าเราจะทำลิ้นชักสามใบเนี่ย บนยอดเขากับตีนเขาเนี่ย เอาเอาเอาเท่าไหร่เอากี่ลี้
ก็เอาตั้งแต่ตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้
เอ็งคิดไว้ อ่ะ
แล้วก็
ถ้าถ้าเองตั้งแต่ตรงนี้
อ่า
เราตัวเนี้ยเดี๋ยวมันมีท็อปมาแบบนี้
อ่ามีทำข้างบน
เพราะฉะนั้นเราต้อง
เดี๋ยวค่อยมาลบมา
เว้นเว้นช่องตรงนี้ก่อนเออแล้วเดี๋ยวเราก็เราก็ลบได้เพราะทำจากนี้
แล้วก็มาลบอ่าแถวนี้
มาถึง
มาถึงเลยตรงนี้มาสักหน่อยหนึ่ง
อ่าเอากากบาทก็ได้ อ่า
อ่า
เอาเหล็กฉาบขีดมาเดี๋ยวหลงแล้วขีดเส้นนี้มา ตอนเนี้ยเนี่ยเองจะได้ยอดเขากับตีนเขาแล้วอันนี้เองก็หาว่าเขาลูกที่หนึ่งลูกที่สองลูกที่สามมันควรจะเท่าไหร่ ตลับเมตรวัดเลย
นี่ก็เผื่อไม้
แล้วเขากี่ลูกเองก็หารไป เท่าไหร่ เจ็ดสิบหกจุดห้า
เจ็ดสิบห้า
อ่ะ
เจ็ดสิบหกจุดห้า
เจ็ดสิบหกจุดห้า เสร็จแล้วต้องลบช่องไฟออก
ข้างบนหนึ่ง สองสาม
อ่าสามใบก็เอาช่องไฟอ่านี่หนึ่งช่องละ
หนึ่งช่อง
เนี่ยเนี่ยหนึ่งช่องละสองช่องสามช่อง
แล้วก็ตรงนี้สองสามช่อง
ช่องละกี่มิลยอด
สามมิล
อ่า
สามมิล
อันอันอันนี้งานทำปิดลามิเนตหรืออะไรฮะ
เองไอ้ข้างหน้าถูอะไร
ปิดลามิเนตใช่ไหม
ต้องเผื่ออะไรเนี่ย
ใช่เป็นไร
ถ้าปิดลามิเนตก็ลามิเนตเราตีไปบนล่างก็เป็นสองมิลแล้วเราทำช่องสองมิลก็ลดไปสี่มิล
สี่มิล
สี่มิลเอง
สี่คูณสามได้อะไร
สองสอง
ก็คือหนึ่งจุดสอง
จุดสอง
ก็คือสิบสองมิลเนี่ยลบมาแล้วก็หารด้วย
เจ็ดสิบห้าจุดสามหารสาม
สาม เองก็จะได้หน้าลิ้นชักแล้ว
เจ็ดสิบหกจุดห้าลบสิบสองมิล
หนึ่งจุด
ลบหนึ่งจุดสองนะ
เจ็ดสิบห้าจุดสาม
เจ็ดสิบหกจุดห้าลบหนึ่งจุดสอง
หารสาม หารสาม
หารสาม
หารสาม
เจ็ดหกจุดห้าเดี๋ยวเดี๋ยวขอใหม่ดิ
ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง
ยี่สิบห้า
อ่า เนี่ยพอกันละเข้าไปนี้ก็ประมาณเกือบยี่สิบห้ากัน ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง อ่ะก็วัดเลยก็วัดตรงนี้เข้ามาสี่มิล
มือตัดยาก
แล้วก็ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเว้นสี่มิลยี่สิบห้าจุดหนึ่งเว้นสี่มิล พอจำได้ยัง
อ๋อ
เออถ้าเรา
อาจารย์แล้วอันนี้ต้องเผื่อไม้อันนี้ไปด้วยป่ะอาจารย์ อ๋อแล้วเราเริ่มจากหัวเลยเอาไม้ปิดด้วย
อันนี้มันยังไม่มี top ไงอันนี้เรามาเดี๋ยวตรงนี้ก็เป็น top ขึ้นมา มันก็เกิดช่องว่างเนี่ยแบบใบเนี้ยเนี่ยพอมี top ขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ก็คือนะคือช่องว่างช่องไฟ ก็ถูกแล้ว
แล้วในตรงนี้ตรงนี้เราเราเอาอะไรใส่อ่ะ
เดี๋ยวก็เบิ้ลไม้เข้ามาแผ่นหนึ่งเนี่ยไม้ไม้เลย
ไม้ไอ้สิบมิลเนี่ยเหรอ
เออไม้สิบห้ามิลเนี่ย
อ๋อเบิ้ลออกมาเหรอ
ไม้ตรงนี้เออเบิ้ลออกมาให้มันคุมหน้าลิ้นชักหน่อยครับเพราะเดี๋ยวหน้าชักอยู่ แต่แต่ของเฮงเนี่ย ตัวลิ้นชักเนี่ยเขาเรียกว่ากดกระเด้ง soft close เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะไม่เหมือนตัวปกติ
อ๋อกดกระเด้ง
ตัวปกติเนี่ยตัวเนี้ยมันต้องเสมอกันแต่พอกดกระเด้งเห็นป่ะเขาจะทำระยะให้เลยออกมา ให้เรามีมีระยะการกดเนี่ย มันถึงจะกระเด้ง มันไม่ได้เสมอแบบตัวนี้ไง เพราะตัวนี้ไม่ต้องตัวนี้มันจะเสมอ
ตัวนี้ใส่เสมอได้เลย
เพราะนั้นเดี๋ยวตอน
ตอนใส่
ตอนที่ทำอ่ะตอนที่ยึด ตอนที่ยึดรางเนี่ย
ยึด ยึดราง
ต้องดันเข้าไปอีก
ตอนที่ยึดรางอ่ะตัวเนี้ยก็คือต้องให้โผล่หน้าลิ้นชักออกมาโผล่กล่องออกมา ตัวนี้ต้องโผล่กล่องตัวนี้ก็คือเสมอ
อ๋อโผล่มารับหน้าลิ้นชัก
ตัวนี้ก็คือเสมอ อ่านะ เราก็จะได้หน้าลิ้นชักเท่ากัน ก็คือหน้าลิ้นชักก็คือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง
ทำยาก
อ่ะต่อไปอันนี้จบแล้ว ได้แล้วลิ้นชักเนี่ยเข้าไปแล้วอันเนี้ย เองก็ต้องทำกล่องเนี่ยให้มันอยู่ในช่องตรงเนี้ย วิธีคิดกล่อง ความสูงของกล่องควรจะเท่าไหร่ ความสูงของกล่อง เพราะฉะนั้นถ้ายังดูจากช่องเนี่ยช่องนี้จะเล็กกับเขาเพื่อน เพราะมันมีไม้ตรงนี้เห็นปะเนี่ยมันมีไม้ตรงนี้
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเองเอาตัวเนี้ยเป็นช่องต้นแบบ ถ้าไม่เอาช่องอื่นเป็นต้นแบบเดี๋ยวเกิดช่องนี้ยัดไม่เข้าเพราะช่องนี้มันแคบเขาเขาเพื่อน เพราะฉะนั้นเองต้อง ก็คือวัดภายในนะช่องกับช่องนะเพราะว่าตัวกล่องมันอยู่ข้างในไง
อืม
เนี่ยตัวนี้ หาตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องอยู่ข้างใน มันควรจะสูงเท่าไหร่
อันนี้คือห้า
มันมีสูตรไงสูตรที่บอกว่าไอ้ต้องลบด้วยเท่าไหร่ ของจริงอ่ะเออพอของพอช่องตัวเนี้ยมันต้องลบออกไปเท่าไหร่สูตรของมันนะ
ลบสาม
เองเอามาคนละร้อยเดี๋ยวอาจารย์บอกให้ สองสี่หกเจ็ดได้เจ็ดร้อยแล้ว
ค่าข้าวเลย
เออ
ลบสาม
ใช่ลบสามเซนคราวนี้พี่ออสถูกนะแล้วสามเซนเนี่ยมันมาจากไหนเออเราก็ต้องรู้อีกทำไมไม่ลบห้าลบหก
อ่าใช่ใช่ใช่
สามเซนนี่คือลบลบเพราะอะไร ลบตรงไหนมั้ง
ไม่ลืมจริงๆเนี่ย
ลืมลืมหมดเลย แม่ผมเปลี่ยนลิ้นชัก
อืม
ขับตอนนั้นก็
แต่สามเซนนะถูกแล้วลบด้วยสามวัดวัดนี้ก่อนเจ็ดเท่าไหร่ช่องภายในนี้เท่าไหร่ ยี่สิบอ่ะลบสามเท่ากับว่าเหลือสิบเจ็ด
ยี่สิบ สิบเจ็ด
ตัวกล่องเนี่ยคือสูงสิบเจ็ดเรารู้ละแต่เราไม่รู้อะว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์ไม่บอกลบห้าลบหกวะทำไมต้องลบสามวะ ฮะนี่ ทำไมต้องลบสาม
เออเว้นบนสามเซนเว้นล่างหนึ่งเซน
อ่ะก็เป็นสี่เซนเลย เว้นบนเท่าไหร่
เว้นบนหนึ่งเซน
เกือบถูกแล้ว
เฮ้ยบนสามล่างหนึ่ง
ก็เป็นสี่เด็สามบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
ครับแล้วแก็ประหว่างช่องมันสี่มิลโอเค
มันก็ทำไม่เลยหรอก
นี่อันนี้พูดถูกแล้วแต่ตัวเลขผิด
เอ๊ะ
ก็สอง
อืม
เออก็วนบนเว้นบนสองดิ
เป็นบนสองเลย
เว้นล่างหนึ่งหนึ่งก็คือแกบนั่นแหละสองสองเซนก็คือตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย คือไม่ให้มัน ไม่ให้มันชนตัวนี้คือเลี่ยงมัน ก็คือเราทำตัวนี้ให้ต่ำ ไม่ให้มันชนในตัวนี้ เพราะนั้นก็คือ บนสอง นี่ใช้ในกรณีที่พื้น สี่มิลนะ อันนี้เราแยกไปอีก ที่ไม้อัดพื้นหน้าเป็นครั้งนี้แค่สี่มิลถ้าถ้าสิบมิล วิธีนี้ไม่ได้นะ ถ้าสมมติว่าพื้นเป็นสิบมิลเองก็ต้องบวกไปอีก
บวก บวกเป็นหกมิล
บวกไปอีกหนึ่งเซนก็เป็นลบสี่เซน เพราะถ้าสมมติว่าเองไม่ลบสี่เซนเนี่ยสมมติว่าพื้นตัวเนี้ยเอาเวอร์เลยพื้นตัวนี้สองเซน สองเซนแล้วเราไปลบปกติแค่สามเซน
ไม่ได้
ติดเออโอกาสติดมีไง
เป็นสี่สิบ
ต้องขึ้นอยู่กับพื้นด้วย พื้นพื้นเท่าไหร่ก็ ลบไปเท่านั้น
บวกเข้าไป
พื้นหนึ่งเซนก็กลายเป็นเราเรายืนพื้นแล้วสองเซนเนี่ยคือในอากาศ ที่ต้องคิดว่าอย่างง่ายๆมาตรฐานเลยไม่ว่าลิ้นชักจะอะไรเท่าไหร่ข้างบนต้องลดสอง ข้างล่างก็อีกหนึ่งอากาศเท่ากับว่าลดสามแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสี่มิลเนี่ยยังไงมันก็พ้น คราวนี้ถ้าพื้นสองเซนก็เป็นเท่าไหร่
อ่ะ
อ่าโอ้สุดยอดเลยพี่
นี่ไง
ภูมิใจมากเลย
จดได้
จดไว้แต่หาหาเกือบไม่เจอใช่ไหม
<laughs> ถูกต้อง เพราะพอ
ก็ส่งเข้าไปในไลน์ไง
พอสมมติว่าเองลดลดไปห้าเซนใช่ป่ะ
เอาช่องเนี้ยมาลบออก
ลดไปห้าเซนพื้นพื้นตัวเนี้ยที่มันจะเห็นข้างใต้เนี่ยแค่สี่มิลแต่พอมันสองเซนปุ๊บเห็นไหม
มันเจอ
ไอ้ไอ้ตัวนี้มันก็ต้องถูกหั่นออกไปด้วย ถ้าตัวนี้ไม่หั่นออกตัวนี้ก็กลายขึ้นมาอีกสองเซนเนี่ยโอกาสที่มันจะชนก็มี โอเคนะ ใจวะ
เออจำได้แต่ว่ายังงงๆอยู่เลย
อ่างงงงไหนก็บอกมาแต่งงเรื่องรถใช่ป่ะ รถผ่อนรถผ่อนหมดยัง
คือคือ คือที่ผมจดสูตรไว้อะแล้ว
อ่า
ระยะช่องลิ้นชักอันนี้ใช่ไหม
อ่า
ที่ผมจดไว้นะผมสรุปงี้ ระยะช่องลิ้นชักลบด้วยวงเล็บก็คือสามบวกด้วยความบวกด้วยความ
อ่า อ่า
หนาพื้น
ความหนาของพื้นไม้
ใช่ถูกต้อง
เอาที่ที่เป็นห้าไง
ตอนเนี้ย
สามบวกถ้าสองบวกก็เป็นสองห้า
ก่อน ก่อนที่มันจะมาสูตรเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าที่มา
ที่มามันอยู่ไหน
ที่มาทำไมวะทำไมต้องเป็นสูตรนี้วะเพราะนั้นเราต้องรู้ที่มาของสูตรด้วยก็ถึงอธิบายว่าถ้าเราไม่ลดเนี่ยโอกาสที่มันจะชนเพราะไม้มันหนาขึ้นไง
ไม้มันหนาขึ้น
เออพอหนาขึ้นเนี่ย ไอ้ไอ้นี่มันอยู่บน บนชิ้นข้างล่าง ไอ้นี่มันก็ต้องขึ้นด้วยตามไม้ถ้าเราไม่ลดนะ
อืมใช่
เออมันก็มีโอกาสชน เพราะนั้นอ่ะยืนพื้นไว้ก่อนสามเซน เสร็จแล้วพื้นตัวเนี้ยเท่าไหร่ก็ลดไปเท่านั้น ยกเว้นในกรณีที่ไม้สี่มิลนะเองก็ลดสามเซนเพราะมันพ้นอยู่แล้ว มันมันไม่เกินเซนไง อ่ะดูตรงนี้ เพราะไม้ตัวนี้เป็นสองเซนขึ้นมาแล้ว ใช่ไหมพอสองเซนปุ๊บแต่ว่าไอ้ไอ้ตัวนี้วัดดูได้เท่าไหร่ ข้างๆคร่าวๆมาก็ได้ กี่เซนอ่ะสิบเจ็ดก็กลายเป็นสิบเก้าแล้วเห็นป่ะ เพราะสิบเก้าเนี่ยโอกาสเดี๋ยวเกิดมันไปชนตรงนู้นขึ้นมา เพราะนั้นพอไอ้ตรงนี้สองเซนไอ้นี่ตรงนี้ก็ต้องลดออกไปอีกสองเซน
ลบสองเถอะ
เนี่ยคือที่มา
ลบตามพื้นมา
อ่ามีงงเนี่ย ฮะอ่ะเอาใหม่ ช่องว่างช่องว่างตรงเนี้ย เมื่อกี้วัดได้แล้ว
อย่างนี้ปะ สิบห้า ไอ้ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
ยี่ห้ายี่สิบ
ไม่ตรงนี้เลยด้านใต้เด็กเราต้องเอาด้าน
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
ไอ้ก็นี่นี่
ในเด็ก
ยี่สิบ
ตรงนี้
อ่ะ
ยี่สิบยี่สิบ
เรารู้แล้วว่าช่องยี่สิบเราจะต้องทำกล่องเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในช่องยี่สิบถ้าเรายังทำกล่องที่สองมันก็ยัดไม่เข้าอยู่แล้วถูกว่า
โอ้ยี่สิบ
ตอนเนี้ย ตามสูตรอะเอาอีกสอง เนี่ยเราก็เว้นไว้เลยข้างบนสองเซน ยังไงก็เดี๋ยวหน้าลิ้นชักมันต้องขึ้นมาไง อย่างสองเซนเนี่ยมัน พ้นเหตุผลที่สองเซนเนี่ยมันมีเหตุผลอีกนะ คือถ้าเป็นลิ้นเป็นรางลิ้นชักแบบลูกล้อเนี่ย มันต้องมันต้องตะแคง มันมันไม่ใช่เข้าตรงๆอย่างนี้มันต้องตะแคงเพื่อที่เอาล้อคว่ำ
ตะแคงใส่ โอเคเข้าใจ
นั่นแหละคือสองเซนถึงจะพ้นก็เลยยึดหลักมาเลยก็เราก็ทำไปเลยสองเซนส่วนข้างล่างนี่ ถ้าเราไม่เว้นหนึ่งเซน เวลาที่รางเนี่ยโอกาสที่มันจะสีถือว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีไม้พื้นข้างล่าง มันโอกาสสีพื้นมันมีไงเราก็ต้องทำรางให้มันลอยจากพื้นขึ้นมาไอ้พวกนี้คือพื้น แต่ว่าตรงนี้มันไม่มีพื้นแต่เราเรียนแบบพูดง่ายว่าเราเรียนล่วงหน้าไปเลย อันนี้เราก็ลดมาหนึ่งเซน แค่นี้สามเซนละ ตอนนี้พอจากนี้เหลือจากนี้ก็คือสิบเจ็ด สิบเจ็ดเกิด ไอ้เฮงวันดีคืนดีพ่อแม่มันทำลงเรื่อยมันรวยขึ้นมา อยากจะเอาไม้หนาๆเอาไม้สามเซนเพื่อความแข็งแรงเผื่อมันขึ้นไปยืนในลิ้นชักใช่ป่ะ งั้นเอาไม้สามเซนพอสามเซนมาปุ๊บ นี่เราลดหนึ่งเซนแล้วนะ พอสามเซนเนี่ยพื้นมาถึงนี่ ถ้าเราถ้าเราไปทำสิบเจ็ด บวกไปสามก็เป็นยี่สิบเออ
เดิมเดิม
นี่คือโอกาสที่มันจะสูง นี่คือเหตุผล ก็แบบที่ยศนั่นแหละก็คือต้องบวกบวกความหนาของตัวนี้ไปลดความหนาไว้
เราก็ไปลบออก
ลดความสูงใช่ไหมครับ
โอเคนะ
ครับ
ถ้าถ้าเข้าใจตรงเนี้ยต่อให้เป็นลิ้นชักในโลกกับลิ้นชักไงอ่ะมันก็ ทำหมดสิทธิ์ที่มันจะชนไงแต่ถ้ายังไม่เข้าใจนะเมื่อก่อนเป็น
นี่เข้าใจป่ะพอพอได้ไหม
คือไม่เข้าใจอ่ะพอทำไปตัวนี้ติดต้องต้องรื้อตรงนี้ออกแล้วมาเข้าเรื่อยวงเดือนเฉือน อันนั้นคือทำแบบ ไม่มีหลักการ แก้แก้แก้ได้แต่เราไม่ควรจะทำงานให้มันแก้ทำงานให้มันจบไปเลยแล้วเราต้องรู้ที่มาก่อน นะโอเค เอาดิ